สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกระสอบ เสื้อคอเต่า เสื้อคอเต่านี้ไม่น่าเชื่อเนาะ ณ เวลานี้สถานการณ์นี้ ปัจจุบันนี้ นาทีนี้ เสื้อคอเต่าเป็นเสื้อที่ถูกถามหาในวงการเสื้อผ้ามือสองมากที่สุด ในชีวิตขายผ้ามือสองพี่มดไม่เคยคิดว่าจะขายเสื้อคอเต่าได้ ปกติเมื่อก่อนถ้าเจอคือเก็บทิ้งนะคะ แต่วันนี้นี่ต้องวิ่งตามหากระสอบเพื่อมาขายให้กับลูกค้าของโรงเกลือบางบอนนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้กระสอบเกรด A นะคะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนเกรด A ของญี่ปุ่นนะคะ โทนสีคลาสสิกนะคะ สามารถขายในช่วงนี้ได้ ในราคาที่ไม่สูงนะ กระสอบหนึ่งเนี่ยประมาณ 350-400 ชิ้น อยู่ที่ราคา 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ น้อง ยกกระสอบให้ดูค่อนข้างไกลนะคะ <laughs> ค่อนข้างไกลแล้วก็สีไม่ชัด เพราะว่าเขาถ่ายย้อนแสงนะคะ แต่โทนสีเท่าที่ดูไกลๆเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ดีเทลผ้านะคะ ใช้ได้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนบางที่ใส่อยู่ในข้างในก่อนที่เราจะเอา เสื้อกันหนาวทับอีกทีนะคะ อันนี้ก็ใครที่ซื้อกันหนาวไปก็สามารถซื้อตัวนี้ไปขายคู่กันได้นะคะ สนใจก็อย่าลืมโทรที่ 0838823918 แล้วก็ Line tul2hand นะคะ TUL เลข2 HAND hand ที่แปลว่ามือนะคะ รีบหน่อยนะคะ พี่มดมีแค่ 10 กระสอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็เวลาที่ของหมดล็อตอะค่ะ มันได้มาใหม่ มันมักจะคุณภาพแล้วก็ หรือว่าคุณภาพไม่เหมือนเดิม หรือว่าเราอาจจะไม่ได้กระสอบรหัสเดิมหรือยี่ห้อเดิมกลับมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ช่องโรงเกลือบางบอนของพี่มดด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวกระสอบครั้งต่อๆไปของพี่มดนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีค่ะ